ผมอยู่กับลุงอำนาจครับลุงอำนาจสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ตอนนี้ลุงอำนาจก็กลับมาอยู่เฮ็ดอย่างเต็มที่แล้วครับเนาะเฮ็ดอย่างดีเลยครับนี่เฮ็ดอยู่บ้านโคกตะเคียนบ่ครับนี่
โคกตะเคียนครับ
เฮ็ดอยู่บ้านโคกตะเคียนครับลุงอำนาจครับลุงอำนาจ เฮ็ดอีหยังเนี่ยครับนี่เฮ็ดบ้าน แต่ก่อนนี่เถียงนาธรรมดาเนาะ
เถียงนาธรรมดา
ตอนนั้นยังบ่ทันได้มีเลยตอนนั้นมีรถไถบ่
เออครับตอนนั้นที่
บ่ทันได้เฮ็ด เลย
บัดท่านได้ใส่
บ่ทันได้ใส่แผงครับผม
แผงโซลาร์เซลล์ยัง สองสองสามปีแรกยังธรรมดาอยู่
เออยังธรรมดาอยู่แต่ตอนนี้เปลี่ยนแปลงไปหลายครับผม
ครับ
ลุงพาไปย่างชมจักหน่อยนี่
อ๋อครับเชิญครับครับ
ไกลๆนี่ น้ำไหลน้ำเจาะน้ำบาดาลบ่ครับนั่น
น้ำบาดาลครับ
อ๋อใส่น้ำบาดาลขึ้นบ่นะครับ
ปั๊มน้ำบาดาลขึ้นใส่
อ๋อ ปน้ำบาดาลขึ้นแท่งนี่บ่
ขึ้นแท่งแล้วก็ไหลไป
โอ้ครับผม
ตามสวนนั่น
กระท่อมบ่ธรรมดานะครับเขาเรียกว่าเถียงนาไฮเทคนะครับเถียงนาไฟฟ้าเนาะ
ครับ ครับ
เถียงนาไฟฟ้าใส่ระบบ
คือกับแจงตลอด
แกง
ใส่ไฟตลอด
แจงแกงเบิดขึ้นเลยครับแล้วก็ทางเขานี่ก็ปูหินอย่างดีเนาะครับเนาะ
ครับอันนี้ปู
รถเขาง่ายมากง่ายเนาะ
โอ้บักคัน หนาฝนเข้าบ่ได้
โอ้ถ้าบ่ปูสิเขาบ่ได้เละๆเลยนะครับเนาะ
เข้าบ่ได้ติด ครับ
แต่ตอนนี้ก็ทางดีเลยเนาะ
ครับ
ทางบ่มีปัญหานี่ครับ
พอมันเป็นดินด้านนะเวลาฝนตกมันลื่น
อ๋อ ใส่แบบนี้นี่มันเละบ่ครับ
นะ
บ่ใส่แบบนี้มันมันหัวมันซึมมันหยังบ่
มันก็สิซึมแน่แต่มันก็ซึมแบบปานใดดอกมันออกมาได้ใหม่ๆใหม่ๆมันก็สิเรียกลดๆไปมันก็จะหายซึมได้ไง
อืม สูน้ำ อ๋อ อันนี้สูน้ำอีหยังขึ้นนี่
สูบน้ำบาดาล
สูน้ำสาบ่อ๋อน้ำบาดาลขึ้นบ่
แต่ก่อนก็สูบน้ำสระแต่ยังบ่ทันเจาะ
อ๋อเอาไว้ใส่นะ
ครับ
อันนี้มันซึมไหมนะครับนี่
เออมันซึมแน่อยู่มันซึมกับบ่เป็นหยัง
โอ้อันนี้ก็ขายบ่นี่
เอาไว้จะขายครับ
ต้นเท่าไหร่ครับกระถางเท่าไหร่ครับเผื่อมีใครสนใจครับ
อ่าตอนนี้แฟนเขาเฮ็ดไว้จะขายจะต้องถามเขาเพราะตัวนี้ช่วงนี้เขายัง
อ๋อต้องต้องถามเขานะครับเนาะ
ครับเขานั่งไปเที่ยวอยู่
อืมไปเที่ยว <laughs> โอ้นี่ครับผมนี่อันนี้เลี้ยงเนี้ยน้ำตัวนี้เนาะ
แหนแดงครับ
โอ้เลี้ยงเนี้ยแดงเนี้ยยังไงครับผมเลี้ยงป้าด้วยนะครับน้ำสานะครับเนาะ
ป้าครับตัวนี้ป้าป้าปานินกับป้าตะเพียน
เลี้ยงป้าแล้วก็เฮ็ดให้เฮ็ด โอ้
ต้นนี้ก็ลังปล่อยน้ำเวลาน้ำบกก็ปล่อยน้ำไว้
ครับผมน้ำก็บ่หลายเนาะครับเนาะน้ำบ่ลึกหรอกเนาะ
ลึกมันลึกประมาณไม่ถึงเมตรหรอก
ป้าหลายอยู่ดีครับ
ปล่อยไปสามพัน
สามพันนี่เอาหัวอาหารให้นี่หวานมาเต็มที่เนาะ
บ่ให้หัวอาหารแต่แต่มันแน่นอนนั่นก็ปล่อยให้มันหากินตามธรรมชาติ
อ๋อตอนนี้ก็ปล่อยให้กินธรรมชาติแล้วเนาะ
แล้วก่อนต้น
อ๋อ
หน้าเนาะ
โอ้ครับผมครับ
เพิ่งต่อเฟื่องต่อหยังมันหลายแต่ก่อน
อืมแม่นอยู่ครับผม
หากินธรรมชาติมันนี่มันเปื่อยหมดแล้ว
อันนั้นลกเฮ็ดอันวาดกาไว้ที่ดำบ่ครับนั่น
ไหน
อันวาดกาไว้นั่น
โอวานกาวาจะด้ามสามงาน
โอ้ดำไว้พอกินพอใส่เนาะ
ใบพอกิน
โอ้นี่ครับนี่
ใส่
อันนี้นี่นี่ที่ว่านี่นี่เพชรโซลาร์เซลล์เนาะ
วานกาว แผงพลาเส้นครับ
ใส่จักแผงสี่แผงสี่แผงบ่
ทีซีแผงครับสี่
ย่างไปทางพี่ได้บ่คือทางพุ่น
ยางไปทั้งสี่
ย่างไปชมนี่
ยางไปทั้งสี่
ใส่ใส่สี่แผงนี่ลงทุนเบิดจักแผงเบิดจักหลายปานใดนี่แผงจักบาท
ถ้าถ้าเบ็ดเซ็ตทั้งน้ำทั้งหยังนี่มันมันมันหาหมื่นสองบ่
หาหมื่นสองเลยบ่ครับ
ครับ
โทรน้ำเรียบร้อยเลยหาหมื่นสองก็ไหลดีอยู่เนาะ
โอ้ไหลตลอดมันมันเจาะ
น้ำเปิดตลอด
ลึก ลึก
อ๋อ
ห้าสิบสองเมตร
อันนี้ต่อสายตรงหรือใส่แบตนี่
สายตรงแบตแบตใส่เฉพาะ
โอ
พวกไฟพ้วกหยังพวกพัดลมพัดพวกพัดลมหม้อหุงข้าว
นี่เลยครับเขา อืม ประหยัดไฟด้วยเนาะครับบ่ต้องเสียค่าไฟด้วยเนาะครับเนาะ
โอ้ยใส่มัดปีมาสาก็บ่ต้องเสียมันแพงแต่ครั้งแรกเอง
ใส่เบอร์ซี่ประสาทนี่แพงนะ แพงแต่แรกลงทุนครั้งเดียวจบเลยเนาะ
ลงทุนครั้งเดียวจบตรงนั้นใส่จังไดก็บ่ได้
บริษัทเขาเฮ็ดดีตัวละเนาะแก่ยากปังนี่
แจ้งจังปังหมดตลอดคืนเวลาหกโมงกว่าๆก็สิแจ้งเวลาแดดออกมันก็
โอ้ ครับเป็นตะมวนเนาะครับ
มันก็สิดับ
ผู้ด้านกระแดดซ่องแน่เนาะ
ครับ
พาลุงพาพาไปย่างถ้าผลเนี่ยพาเบิ่งจังหน่อย โอ้ลุงลงทุนหาหมื่นกว่านี่ก็คุ้มเลยเนาะครับนี่
คุ้มคุ้มครับโอ้ยคุ้มมหาศาลเลย
โอ้ ท่อนี่ท่อท่อจักนิ้วนี่
ใส่ใส่ได้ตลอด
ใส่ท่อจักนิ้วครับ
มัน เจาะมันมันนิ้วครึ่งน้ำน้ำออกเอาเอานิ้วครึ่ง
อันนี้บ่ได้เปิดให้น้ำไหลบ่คือจังได
ฮะ
บ่ได้เปิดให้น้ำไหลออกบ่
น้ำไหลเข้าซะหน่อย
ไหลไหลไหลบังไดอันอ๋อไหลอยู่นั่นนะ
นี่ได้นั่น มันได้นั่น
อ๋อไหลบังหันน่ะนะ
เวลาน้ำจะอย่าจะให้มันขึ้นระดับพอนี่แน่พัฒนามันตื่น
อ๋อ อ๋อเปิดน้ำนี่ไหลเข้านี่ตลอดเลยเนาะครับนี่
ครับใบครับมันบ่เคย
โอ้
มันลึกเม็ดนึงแต่ก่อนมันลึกแต่มันก็ตื่นมาถึงระดับอันนี้
ปลาคือสิหลายแห้งไหมครับน้ำไหลอยู่นั่นน่ะ
กินเรื่อย
โอ้เป็นตะมวนเนาะ
เออเวลาอยากกินก็เอาแหลง
น้ำบ่ลึก บ่ลึกปานใดดอกเนาะนี่
นี่ลึกกันนี่
โอ้ลึกส่ำเสาเอาแหลงวานเดียวแหเดียวนี่ก็ฮู้เรื่องเลย
แหเดียวก็พอกินแล้ว
เฮ็ดเฟืองออกบ่
คือออกเอาเอาเอาเฉือมันมาไหวอยู่ออกได้กินเรื่อย
บ่เดี๋ยวเดี๋ยวนี้บ่ออกแล้วเก็บ
บอกแล้วถ้าถ้าฝนตกมันมัน ก็ชื้นสูงออกเอาเชือ
โอ้นี่นี่เฮ็ดเฟือง
อันนั้นนะออกแล้วนั่นเห็นมัน
นี่เฮ็ดเฟือง นี่
ออกแล้ว
โอ้เฮ็ดเฟืองครับพี่น้องครับโอ้
เฮ็ดพอเอาเอาเชือมาวานทิ้งไว้
คักเลยเนาะให้เบิ่งให้เบิ่งเฮ็ดเฟืองนี่เด้อ โอ้เฮ็ดเฟืองออกไปสิได้บ่บ่มันบ่เก็บบ่นี่ไปนี่ นี่พอเก็บเอาตัวนี้ไหม
เก็บไปได้แกล้งเรื่อยเวลามันนั่นออก
โอ้
เอา เชือมาว่านไว้ว่านไว้
โอ้มันออกจังซี่เนาะครับเนาะบ่ต้องบ่ต้องเอาหยังห้องเลยเนาะ
บ่ที่มันทำปล่อยไว้เอาแต่เชือมาว่าฝนตกยามไหนมันออกยามนั้นมีความชื้นสูงๆออกเลย
อืม
อืม มันจะเป็นจังซี่
โอ้ยครับเฮ็ดเฟืองธรรมชาติเลยนี่เนาะมาบานมาขึ้นนี่มันนี่นี่นี่ดอกบางใหญ่หนึ่งบ้านแล้วตัวนี้ปล่อยให้บ้านเลยนี่ใหญ่โอ้ยนี่คุณไหม
ธรรมชาติ เออปล่อยมัน
โอ้ เฮ็ดเฟืองครับ เอาเฮ็ดจะได้กินนี่เฮ็ดต้มกินตรงนี้
เอาไปแกงไปต้มใส่ใส่ป้าก็ได้
โอ้นี่ไหม เบิ่งที่ละนี่บ้าน
เออกำลังออกโอ้กำลังออกมันออกไปชุดนึงมันกำลังออกอยู่ชุด
ปล่อยให้บ้านทิ่มจังไดนี่ บอกกำลังออกถ้าพี่ถ้าพี่ถ้าพี่กับบ่แม่นออกอยู่บ่นั่น
ถ้าปกติมันบ่บ่ได้โลเชือบบ่บ่ได้โลเชือบโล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 เชือแต่กล้องนี่
โอ้เบิ่งที่ละครับผมโอ้คือ
โลโลเชือแต่กล้องนี่
นี่
แต่กล้องนั่น
กาก็เฮ็ดพอดำไว้นิดหน่อยเนาะครับเนาะ
นี่ดำไป สามงาน ตัวนี้ก็สิดำอีก
โอ้
ปล่อยน้ำออกตัวนี้ก็ดำได้แล้ว
โอ้ดอกบานใหญ่เนาะ โอ้ครับผมดีครับเลยครับโอ้เห็ดเป็นตะมวนครับผมมักจังซี่แต่พื้นที่จักไร่คือจะได้นี่
เจ็ดไร่ครับเจ็ดไร่
ลุง ลุงอำนาจพื้นที่เจ็ดไร่เนาะ
ครับเจ็ดไร่
โอ้เป็นตะมวนครับ บ่ได้ขุดสระแน่สระใหญ่นี่ก็น้ำปลาก็หลายที่เนาะนั่นปลาเอากินยากอยู่
โอ้ยปลามันออกไปหมดแล้วก็ได้กินว่าบางพดดกได้จะโตใหญ่ๆขุดไปไปไปดักไว้บอนบอนมันออก
บ่ แต่ว่า อืม ปลาเรียกก็ออกไปหมดเลยเนาะ
โอ้ปลาเหลี่ยมมันบ่ดอกขนาดบ่ล้น
พุ่นไหมพาปัญญาไปออมพุ่นเนี่ยออกพุ่นขึ้นเลยเนาะ
อืม ปลานี่ปลาธรรมชาติอยู่นี่
อ๋อครับผม
มันออกมันออกมาจากสระไง
โอ้ครับผม
มันออกมาจากสระไง
ยาวไปหอดพุ่นเลยเนาะมองล้อมไปพุ่นแล้วเนาะ
ครับ
เฮ็ดหน้าเลยเฮ็ดแต่สามงานได้พอกินนี่เนาะครับเนาะ
สามงานจะพอ
ไปลุงพายางเบิ่งจังอ้อมไปอ้อมพุ่นอ้อมมานี่เลยเนาะ
นั่นหน้าทับคุณก็เฮ็ดกำลังหวาน
อ๋อครับผม
หน้าทับคุณ
อันกล้วยนี่เป็นหยังจะต้องใส่ถุงถุงอ้อมไว้ครับ
ให้ให้สีมันงาม
อ๋อถ้าอ้อมไว้สีมันงามอ้อม
อ๋อให้เออให้ คนเขาเห็นกับมันงามเขาก็ ชอบเนาะ
อ๋อสีผิวมันนะ
สีผิวสีผิวมันงาม
แต่ว่าสีอ้อมตอนไหนอ้อมอ้อมให้ให้ตอนปีมันเบิดก่อนนะ
ให้
ให้มันให้มัน
ให้ก็ตัดปีออก
ตัดปีออกก็ค่อยอ้อมค่อยอ้อมเนาะ
เออตัดปีออกเนี่ยมันท่านให้มันเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ก่อนก็ได้ค่อยออก
ให้ปีมันเบิดก่อน ให้ปีมันให้ปีมันให้มันเต็มเบิดก่อนบ่
อ่า ตัดปีตัดปีออก
โอ้ครับ สมุนไพรเนาะ
แล้วแล้วแล้วก็ปล่อยไว้สักอาทิตย์สองอาทิตย์ตัดปีออกปล่อยไว้ก่อนแล้วก็
ปลูกต้นไม้ต้นไม้นี่ธรรมชาติแน่นอนนี่เนาะต้นไม้ปลูกหลายนี่
ตัวฟังฟังถ้าปีปลูกธรรมชาติ
ครับผมธรรมชาติ
เอาเอาเอาไว้จะเป็นสวนป่า
โอ้ครับผมครับ
ผสมผสานกับไม้ผลเนี่ย
ลุงปลูกมะละกอพันธุ์หยังครับ
ต้นมะกอกพันธุ์มันปลูกมาพันธุ์งวยาวๆนะเป็นกับปลูกห้างกับพันธุ์งวยาว
สุดยอดเลยครับลุงอยู่แบบนี้ครับ
เพาะเพาะเอามาปลูกต้นนี้ก็ค่ายกำลังเอาหุ่น
อืม ครับ
เอาหุ่นเอาเอาปุ๋ยใส่ให้มันผอม
ก็ใช่หญ้าหลายเนาะครับเนาะโอ้
โอ้ยหญ้าหลายนั่นได้เป็นปุ๋ยอย่างดี
โอ้
มัน เขาเรียกนะมันเกิดการสมดุลทางทางทางธรรมชาติมัน
พื้นที่ พื้นที่ที่ลุงว่านี่สิบเลยเนาะ
เจ็ดไร
โอ้เจ็ดไร่
เออ
เนี่ยเจ็ดไร่คือหลายเนาะ
โอ้หลายเจ็ดไรมันแม่นธรรมดาเลยเจ็ดไร
เบิ่งที่เราโอ้ ก้อนเห็ด
ปลูกพืชหมุนเวียนได้กินตลอด
ครับ
ต้นนี้ก็สิ ว่างถ้าเอาออกก็สิว่างกระชายต่อ
กำลังกระจายต่อเลย
เออมันจะปลูกมันจะขุดแต่ขายแต่ก่อน
บักฮุงงามเนาะ
ขายตลอดทั้งปี
ผมมักบักฮุงลุงอำนาจงามครับ เห็ดปวกก็สิออกคักเนาะยามมันไหม
เห็ดเขาไข่มันจะออกอยู่แถวคุณ
อืม
หูเห็ดเขาไข่อยู่วัดเนาะ
เห็ดเขาไข่เห็ดเขียวๆเห็ดตะไคร้ไหม
เห็ดเขียวหลังเขียวๆน่ะ เออ เป็นหลังเขียวๆของในป่าเขตป่าทั้งคุณ
โอ้ออกได้ปลาเนาะ ปลูกได้งามคักโอ้
มันจะออก
เฮ็ดได้ดีเนาะครับเนาะ บักฮุงไหมเป็นแถวระเบียบเรียบร้อยบักทั่วกับปลูกเป็นอันพืชคลุมดินเนาะ
ปลูกมันก็
อืม
จะปลูก พืชบำรุงดินไว้ตลอด
ต้นกล้วยต้นนั้นคือสิใต้เนาะใต้พายบ่
มันพ่ายไปเป็นพ่ายเป็นเรื่องปกติแหละกล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้าเป็นจังซี่เนาะ
อ่าแล้วเราก็ตัดปลูกใหม่
ถ้าถ้าพันธุ์นี้เป็นเนาะพันธุ์อื่นบ่เป็นไดน้ำว้ามันน้ำว้าพันธุ์อื่นบ่เป็น
เออพันธุ์อื่นบ่เป็นมันเป็นเป็นแต่กล้วยน้ำว้าแหละ
น้ำว้าสายพันธุ์นี้แหละเป็น
เออ
เห็นบ่นั่นเห็นเห็นยาวๆนั่นแม่นแม่นใต้พายเบิดนั่น
ตาพ่ายตาพ่ายเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะตัดออก
โอ
ปลูกใหม่ต้นนี้
้ มาอยู่แบบนี้เด้อพี่น้องม่วนครับ
ปีหนึ่งสองปีต้องโละโละโละออกแล้ว กล้วยน้ำว้า
ครับ บ่ฮุงผู้
ปลูกไม้ต้นปลูกไม้ ต้องขุนเจ้าขุนมันหน่วยแต่ก็หงอยู่แต่เป็นหน่วยเลย
อืม
ต้นนี้ก็ปลูกกับ
สุดยอดเลยครับผมผมมักแต่อันโซลาร์เซลล์นั่นแหละ
ต้น
ทางใดเขามาเฮ็ดให้
ก็ หูจักกันเคยไปเรียนแผงโซลาร์เซลล์นำเขาก็เลยติดต่อเขามา
อ๋ออยู่ไสครับอยู่สุรินทร์บ่
อยู่อุบล
อ๋อติดต่อไม่ได้ติดต่อได้อยู่เนาะจอให้พร้อมเลยเนาะ
อ่า กันเองเอง
เขามีเครื่องจอมีหยังเรียบร้อยเนาะ
นี่เรียบร้อยหมดเลย
เดี๋ยวเห็นถ้าแม่นมีเบอร์นะบัตรคือสิดีเนาะอยู่อุบลเนาะซื้อหยังล่ะซื้อ
อยู่อุบลคือ
ซื้ออีหยัง
อาจารย์อเนก
บ่อันซื้อซื้อร้านเพิ่นไหม
เพื่อนเป็นแต่ก่อน เพิ่น รับสอนเนาะแต่ร้านเพื่อน หมู่เป็นหมู่ของเพื่อนน่ะอยู่กรุงเทพพุ่น
อ๋อ ถ้าติดต่อเด้สิ
ถ้าอยากต่อเพื่อนก็ สายของเพื่อนมีหมด
ว่าถ้ามันติดต่อเพิ่นไหมอยากได้อยากมีอยากได้มาเฮ็ดแบบนี้ไหม
อเนกมัน
ติดต่อ
ชื่อซื่ออาจารย์อเนก
อาจารย์อเนกบ่
เอออาจารย์อเนก
ถ้าอยากได้เครื่องโซลาร์เซลล์ไหมติดต่อเพิ่นได้บ่เนาะอยู่อุบลเลยบ่
อยู่บน
มีบริษัทเป็นเป็นเป็นอันสำนักงานบ่
เพราะว่าเป็นเป็น เป็นลักษณะส่วนตัวเพิ่นเวลาโทรไปเพื่อนเพื่อนสิมีเครือข่ายของเพื่อน
มีมีเบอร์เพิ่นอยู่แม่นบ่ครับจะได้ขอไว้
มีแฟนแฟนมีอยู่เก็บไว้หมดเวลาแผงโซลาร์เซลล์เสีย
อ๋อแฟนมี อ๋อแต่ว่าอยู่กับแฟนเนาะครับเนาะมาลูกมา
แฟนอยู่กับแฟน
มาลูกมาย่างมาทางพี่มา ลุงบ่เลี้ยงกบเลี้ยงหยังนี่บ่
ฮะ
เลี้ยงกบเนี่ยบ่
ยัง
กบไหม
เบิดยังบ่ทันได้เรียนอยู่
โอ้ครับผมลุง แดดออกบ่เนาะแดดร้อนไหมลุงครับ
คันว่าทำได้ไฟน้ำไหลดีน้ำนั่นน่ะ
ย่างย่าง น้ำไหลบ่มืออันนี้เด้ขึ้นมานี่เลยว่านี่หน้าหน้าฝนตัวนี้นี่
กัน โอ้พอนี่
อืม อ๋อครับผมครับ
ปกติเฮ็ดหน้าแล้ว ฝนแล้ว
โอ้
แต่ปีนี้มันฝนมีก็เลย
ก็เลยเฮ็ดบ่ได้เลย
เลยมันวานบ่ได้
บ่ทันนะ
นะก็เลยได้ลำเอาแต่ก่อนวาน
เลยบ่ทัน อืม นี่ครับผมนี่ ติดต่อได้เด้อครับโซลาร์เซลล์ครับ อยู่อาจารย์อเนกอยู่อุบลเนาะ
อยู่บนอำเภอกุกกระปุ่น
อำเภอกุดข้าวปุ้นจังหวัดอุบลราชธานีครับผม
ครับ
อ๋อนี่บ่โอ้ครับผมครับ แต่โอ้นี่ได้เฮ็ดจังซี่เนาะ ลงทุนจบเลยแผงใหญ่ดีเนาะ
ครับเป็นไงถนนมาตรฐานเลยสมัยสมัย
แผงมาตรฐานดีไหม
พอพอ
โอ้มักแฮงนะ
พอพอพอกระบวนการผลิตมันดีแล้วสุด
โอ้ครับผม
แต่ก่อนก็ว่ามันบ่ทันดีปานใดมันก็เสียไปแน่ แต่สมัยสมัยกระบวนการผลิตมันมาตรฐานเร็ว
อ๋อติดต่ออาจารย์อเนกเนาะครับนี่เนาะอาจารย์อเนกบ่
อาจารย์อเนก
อำเภอกุดข้าวปุ้นบ่
อำเภอกุดกระปุ่น
กุดข้าวปุ้นอุ้ยบ่ใกล้หนึ่งครับ บ่ใกล้เลย นี่เฮ็ดบ่มีเนาะทำพี่บ่ได้ใส่เสื้อ
บ่ตั้งแต่นี้บ่ได้ใส่สีใส่
ครับผมครับผมลุงครับจะได้ก็ มาหอดมองแล้วครับจะได้ก็ได้สิได้ครับแล้วลูกป่ะ ไปส่งผมเนี่ย
ครับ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 ตรงที่ครับ
มาส่งผมเนี่ยลุง พ่อเฮ็ดร่วมร่วมร่วมเพิ่นจอให้พ่อเพิ่นมีเครื่องมือเพิ่นมามีมีรถมาเลยบ่
เครื่อง หมูใจอบ บ่เครื่องเครื่องจอเนี่ยเอากดต่างหากดอกเหรอ
ว่านี่บ่เกี่ยวบ่
บ่เกี่ยว
บ่ไอ้ต้นนี้จอบต้องหากบ่เอาร่วมแต่แม่นแต่แม่น
เออจอจอจอต่างหาก
แต่แม่นแผงเฉพาะแต่แผงนี่ไหม
เพื่อนเพื่อนเพื่อนมามาใส่เฉพาะแผงโซลาร์เซลล์
ถ้าถ้าถ้าเฉพาะแผงนี่บ่ถึงห้าหมื่นเนาะ
บ่ถึงบ่ถึง
บ่ถึงแต่ว่าร่วมร่วมบาดาลน้ำจะห้าหมื่น
ถ้ารวมบาดามยังเบ็ดเสร็จนี่มันจะมาถึง
ครับถ้าเฉพาะแผงไหมครับ
จะพอแผงบ่ถึงหรอก
ประมาณจักหมื่น
แผงมันแผงละสี่พัน
แสนละสี่พัน
เออ
สี่พันแปดพัน
แปดพัน
หมื่นหก
หมื่นหก
แม่นบ่
ครับ
ไปพอย่างหลายกับเมื่อยเนาะ ย่างหลายออกกำลังกายไปเนาะ บ่ได้มาโดนแห้งเรานี่มาเห็นแล้วก็เปลี่ยนแปลงแห้งแล้วนี่แต่ว่าป้าป้านิ่นป้าหยังก็มีหลายอยู่นะน้ำสานี่
บ่ตัวตัวนี้ปล่อยธรรมชาติบ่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 ได้ปล่อย
เพราะว่า โอ้โอ้ยครับผมนี่นี่แผงนี่มักแต่แผงนี่แหละนี่
ป้าเลี้ยง
เนาะ โอ้มักแผงโซลาร์เซลล์สิบ้านบ้านแผงอาทิตย์เนาะบ้านแสงอาทิตย์เนาะ
แสงอาทิตย์
ครับผมป้าพอ
ครับครับ
ทุกครับผมครับครับสวัสดีครับ
ครับครับโชคดีครับ
โอ้โอ้ยมาเลยมีความสุขดีเนาะ